ขาหมู จิ้มน้ำจิ้ม สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับผมเออนะครับต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับกี้ก็เลยว่าจัดเมนูแรกของปีนี้เลยนะครับเป็นเมนูขาหมูครับเพราะว่าขาหมูก็เป็นความอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็ทำอะไรเราก็จะได้หมูหมูไปด้วยกันนะครับกับทุกๆคนเลยแล้วก็กี้ก็อยากกินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าจัดมาขาใหญ่ๆกันเลยนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มของเขานะครับที่มาในถุงของเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวน้ำจิ้มของกี้นะครับมีเหลือมานิดนึงนะครับอ่าแล้วก็มีพริกกระเทียมเฮ้ยทุกคนอันนี้น่ากินมากนะครับเป็นคราวที่แล้วกี้ก็กินเหมือนกันครับเป็นคะน้าฮ่องกงครับนี่โอ้โหมันแบบว่ามันกรุบกรอบนะแล้วมันก็ไม่เหนียวอะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยวันนี้หิวข้าวมากเหมือนกันนะครับลืมอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนเลยครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นหลักเลยเนาะในช่วงเวลานี้แล้วก็ถ้าเกิดเรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วเราก็จะได้มีแรงไปหาเงินไปทำชีวิตของเราให้มีความสุขนะครับแล้วก็กี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาด้วยทุกคนเป็นกำลังใจให้กี้มาโดยตลอดนะครับกี้ก็พยายามจะแบบว่าหาเมนูอร่อยๆแซ่บๆมากินกับทุกคนนะครับจะได้เป็นเพื่อนกันไปนะครับ อืมมาเดี๋ยวเราเริ่มกินกันต่อนะครับโหทุกคนมันแบบว่า เหนียวหนึบหนับมากทุกคนดูสิครับ อ๋อ คือแบบว่านี่นี่นี่ อือหือ อยากจะให้ดูหนังมันแบบว่า หนังมันแบบเหนียวเหนียวอย่างนี้เลยครับหนึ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 บอย่างนี้เลย มาเดี๋ยวเราขอจิ้มน้ำจิ้มของเขาแล้วกันนะครับมันเป็นน้ำจิ้มสำหรับขาหมูโดยเฉพาะ อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม มันลื่น กัดพริกกระเทียมได้นะ อืม เนี่ยดูครับทุกคน เนื้อนุ่มๆนะ ฉ่ำๆ อืม จิ้มน้ำจิ้มของกี้ก็ได้ เพราะว่ามันก็แบบว่ารสจัดๆทำให้แบบว่าไปตัดกับขาหมูที่แบบว่า หวานมันอย่างเงี้ยอือหือ อืม อร่อย อืม ทุกคนว่าแพงไหมที่ซื้อมาจากแบบร้านสะดวกซื้อครับสี่ร้อยขาเนี้ย โดยส่วนตัวก็คิดว่าอืม ราคาสูงอยู่นะแต่เมื่อเวลาที่เรามา นั่งคิดดีๆครับเวลาที่เราไปกินแบบร้านขาหมูอ่ะเขาแบบว่านิดเดียวเนาะสี่สิบห้าสิบนี่โปะแบบแบนแล้วแบนอีกดังนั้นเราได้กินเยอะขนาดนี้ครับถือว่าแบบว่าคุ้มนะกี้ว่าเนาะ อืม ขาหมูคือใหญ่มากเนี่ยฝั่งนี้มีอีกนะครับเขาเขียนข้างซองว่าสามกิโลนะครับแต่กี้คิดว่าสามโลนี่คือน่าจะพวกรวมพวกแบบ น้ำมันด้วยอ่ะ โอ้ยชอบมากหนังๆอ้วนแต่ก็อร่อย คะน้าฮ่องกงนะครับ อืม ราดอย่างนี้ก็ได้ ขาหมูราดลงไป ชื้อ ฉ่ำๆนะครับอืม จะให้ดูมากเลยว่ามันแบบว่าความแบบว่าหนังอะครับ ชื้ออืม น้ำจิ้มขาหมูครับชื้อ มันจะออกเปรี้ยวนำเลยเนาะแล้วก็มันจะแบบว่า ละมุนปากมาก มันต้องมีแบบกินพริกกินกระเทียมเข้าไปหน่อยทุกคนตัดความเลี่ยนของขาหมูนิดนึงครับอืม อืม เหนียวมือมาก <laughs> มันมันมากอะทุกคนอืม สดน้ำนิดนึง อืม เค็ม <laughs> อย่าเรียกว่าเค็มสิเรียกว่าเข้มข้นเพราะน้ำขาหมูเขาไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ให้สดอยู่แล้วครับทุกคนเขาเอาไว้ให้แบบว่าราดข้าวเนาะมันก็จะพอดีอืม อร่อยมาก นี่ทุกคนที่เอาตัวนี้มานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะราดพริกน้ำส้มของเขามาคืออร่อยกลมกล่อมเลยนะครับแล้วก็ใส่ของเราเข้าไปด้วย อืมแบบนี้ครับ น่ากินมาก มันเป็นแบบติดเอ็นไหมตัวเนี้ย อืม คำนี้คือที่สุด คล้ายๆคากิครับมันจะติดติดเอ็นติดมัน พริกกระเทียมตามเข้าไปครับเรากินข้าว แบบ ตามด้วยผัก อุดมสมบูรณ์รับปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยกันนะครับทุกคน ทำอะไรก็หมูหมูอุดมสมบูรณ์ไปจ้า ทุกคนครับคือมันไม่ได้เหลือน้อยเลยนะเนี่ยมันยังมีตรงนี้อีกอะครับผมดูดิมันมีแต่เนื้อหมดเลยอะเออ อืม แล้วเนื้อเขาเปื่อยยุ่ยดีมาก อืม ดูนะ วืออื้อหือ อื้อหือ นี่เลยครับ ขาหมู จิ้มน้ำจิ้ม ผักเหลือ นิดนึงก็ได้น่า ไหนๆก็ไหนๆละ จะได้อุดมสมบูรณ์พูนผลไปด้วยกันนะครับทุกคน จิ้มช่ำๆ เรียบร้อยครับทุกคนกับเมนูต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับขาหมูเฮงๆปังๆรวยๆนะครับเเราจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกันนะครับในโอกาสปีใหม่นะครับก็ขอร่วมอวยพรให้กับทุกๆท่านนะครับได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับคิดหวังอะไรก็ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการละกันนะครับผมโอเคกี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนทุกคนกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันแบบนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันละกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคนอ่าสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราได้เดินต่อไปในปี สองพันยี่สิบสอง จ้าโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับกินกับกี้ยังไงครับอร่อยทุกอย่างเพราะอะไรครับเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายโอ้ยขาหมูสามโลนี่เกือบหมดเลยจริงๆเลยเนี่ย <laughs> เหลือนิดหน่อยเลยแต่เนื้อเนื้อบ๊ายบายจ้า ไปวิ่งก่อนนะ